เดี๋ยวหาให้รู้จักเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญ พระของหลวงปู่ทองครับ สิริมังคโลครับ วัด พระธาตุศรีจอมทองครับ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ สภาพสวยครับ เหรียญของหลวงปู่ทองครับ นี้ ลูกศิษย์ลูกหาเท่านั้นครับที่มีครับ ที่ได้ครอบครองเหรียญนี้ครับ นี่ เป็น พระชื่อดังครับ ของ จังหวัดเชียงใหม่ครับครับ หลวงปู่ทองครับ สิริมังคโลครับ วัดพระธาตุศรีจอมทองครับ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูด้านหลังครับ อันนี้เป็นเหรียญสีทองนะครับ ครับ นี่ครับ ด้านหลังจะเป็น สมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ไอ้ สอเตชะไกรศรีนี่เป็นกรอบนะครับ <laughs> เป็นยี่ห้อกรอบนะครับไม่ใช่ ด้านหลังครับเป็น นี่ครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับด้านหน้าเป็น หลวงปู่ทองนะครับ หลวงปู่ทองสิริมังคโลครับ วัดพระธาตุศรีจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับ เป็นพระปฏิบัติที่ปฏิบัติชอบครับ ชาวชาวเชียงใหม่เป็นที่เคารพนับถือ ครับโอเคครับ แนะนำเหรียญ พระรุ่นนี้ครับ เก็บไว้ให้ดีครับ